ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์กันตพงศ์ รุ้งวรารัตน์นะครับเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันประจำศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาลแพทย์รังสิตครับ ปัจจุบันนี้ประเทศไทยแล้วก็สังคมไทยเราเริ่มก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสุขภาพในผู้สูงอายุให้ทุกคนฟังกันจริงๆการตรวจสุขภาพเนี่ยสำคัญสำหรับทุกช่วงวัยอยู่แล้วแต่ในสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยก็จะสำคัญเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่มีความเสื่อมแล้วก็การเกิดโรคต่างๆเนี่ยเกิดได้ง่ายกว่าปกติเพราะการตรวจสุขภาพเนี่ยคือการคัดกรองก่อนที่เราจะมีอาการนะครับไม่ต้องรอให้มีอาการก่อนค่อยมาตรวจเพราะว่าโรคหลายๆโรคเนี่ยก่อนจะมีอาการเนี่ยร่างกายเรามันเตือนเราก่อนแล้วแต่ว่าเราแค่มองไม่เห็นเท่านั้นเองสำหรับการตรวจสุขภาพในผู้สูงอายุควรตรวจอะไรบ้างนะครับอันแรกก็คือการทำงานพื้นฐานของร่างกายก่อนอันที่1ก็คือเราจะวัดความดันโลหิตแล้วก็ทำการตรวจเลือดเนาะคือประกอบไปด้วยการตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดตรวจการทำงานของตับแล้วก็ไตแล้วก็ตรวจน้ำตาลไขมันในเลือดอันดับที่2นะก็คือเรื่องของกลุ่มของการตรวจคัดกรองมะเร็งนะซึ่งเราจะแบ่งตามเพศแล้วก็ตามความเสี่ยงของแต่ละคนยกตัวอย่างในเพศหญิงเนี่ยที่แนะนำนะก็จะมีการตรวจเรื่องของมะเร็งเต้านมนะครับมะเร็งปากมดลูกแล้วก็กลุ่มมะเร็งลำไส้ใหญ่ของผู้ชายเนี่ยก็จะต่างกันนิดนึงก็จะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ตัวมะเร็งตับนะครับแล้วก็มะเร็งปอดรวมไปถึงกลุ่มมะเร็งต่อมลูกหมากด้วย แล้วกลุ่มที่3เนี่ยจะเป็นความเสื่อมของอวัยวะอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นการตรวจเรื่องของมวลกระดูกกระดูกและข้อการตรวจสุขภาพช่องปากฟันนะครับแล้วก็การตรวจตาเป็นต้นครับ ครับสำหรับโรคที่พบบ่อยในผู้สูงอายุนะครับกลุ่มแรกในกลุ่มโรค NCD นะครับที่เรารู้จักกันในกลุ่มชื่อของโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับก็คือโรคเบาหวานความดันแล้วก็ไขมันอันนี้เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว3โรคนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีอาการอะไรแต่ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมานะครับกลุ่มที่2จะเป็นกลุ่มโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะครับแล้วก็กลุ่มที่3จะเป็นกลุ่มของโรคสมองแล้วก็ระบบประสาทนะครับ ต่อมาเป็นโรคความเสื่อมของอวัยวะอื่นๆซึ่งอาจจะรบกวนการใช้งานชีวิตประจำวันของพวกเราอันแรกเช่นเรื่องของอาการปวดนะเรื่องของกระดูกสันหลังกระดูกคอเสื่อมหรือว่าข้อเข่าเสื่อมนะที่ทำให้มีอาการปวดตามมา อันที่2เนี่ยจะเป็นความเสื่อมของเรื่องของดวงตานะครับก็คือเรื่องของจอประสาทตาหรือโรคต้อต่างๆซึ่งพบได้ตามวัยนะครับข้อที่3มันจะเป็นเรื่องของการที่ว่าการขับถ่ายนะเรื่องของการขับปัสสาวะหรือว่าอาการท้องผูกต่างๆหรือโรคต่อมลูกหมากโตในเพศชายนะก็เป็นโรคที่พบบ่อยในผู้สูงอายุเช่นกันครับ